ชมสด วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย vs ฟิลิปปินส์ รอบรองชนะเลิศที่โอลิมปิกสเตเดียมเวลา 17.00 น.ตามเวลาประเทศไทยทีสปอร์ 7 ยิงสัญญาณตรงจากกรุงพนมเปญ วันที่ 13 พฤษภาคม 2566 ถ่ายทอดสด การแข่งขัน วอลเลย์บอลหญิง ศึก ซีเกม 2023 ระหว่างไทย พบฟิลิปปินส์ยิงสัญญาณตรงจากกรุงพนมเปญตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกา ก่อนพบกันคู่นี้ วอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติไทยผ่านรอบแบ่งกลุ่มชนะ 3 นัดรวดเอาชนะอินโดนีเซีย 3-0 เซต 25-16 25-16 และ 25-16 ชนะเมียนมา 3-0 เซต 25-8 25-8 และ 25-6 และชนะมาเลเซีย 3-0 เซต 25-12 25-14 และ 25-15 เก็บ 9 คะแนนเต็มผ่านเข้าสู่รอบ 2 ในฐานะแชมป์กลุ่ม A เข้าไปพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ทำผลงานรอบแบ่งกลุ่มชนะ 2 แพ้ 1 ประเดิมชนะกัมพูชา 3-0 เซต 25-5 25-5 และ 25-5 แพ้เวียดนาม 0-3 เซต 20-25 17-25 และ 19-25 และชนะสิงคโปร์ 3-0 เซต 25-17 25-14 และ 25-13 เก็บ 6 คะแนนเข้ารอบในฐานะทีมรองแชมป์กลุ่ม B สถิติพบกัน ไทยฟิลิปปินส์วันที่ 27 สิงหาคม 22 ฟิลิปปินส์แพ้ไทย 1-3 เซต AVC คัพวันที่ 11 มิถุนายน 22 ฟิลิปปินส์แพ้ไทย 0-3 เซต อุ่นเครื่อง วันที่ 14 พฤษภาคม 22 ไทยชนะฟิลิปปินส์ 3-0 ซีเกม วันที่ 5 ธันวาคม 19 ฟิลิปปินส์แพ้ไทย 0-3 ซีเกม วันที่ 21 กันยายน 19 ไทยชนะฟิลิปปินส์ 3-0 อุ่นเครื่อง ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงซีเกม 2023 วันนี้ไทยพบฟิลิปปินส์แฟนคลับกีฬาชาวไทยเปิดหน้าจอทีวีช่องทีสปอร์ต 7 หรือเว็บไซต์ทีสปอร์ต 7